بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ก็อัลฮัมดุลิลละห์ครับ วันนี้ถือว่าเป็นโอกาสดีอีกวันหนึ่งนะครับที่จะมานำเสนอหะดีษของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเกี่ยวกับเรื่องของการตออาต การปฏิบัติตามผู้นำนะครับจากท่านอบีนาญิฮ์อัลอิรบาด บินซาริยะห์นะครับรอฎิยัลลอฮุอัน นะครับ ซึ่งมีรายงานจากท่านนาญิฮ์อัลอิรบาดนะครับลูกของซาริยะห์ได้กล่าวว่าวะอะฎอนะรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมรอซูลได้ตักเตือนเราครั้งหนึ่งนะครับ ได้ตักเตือนเมาอิซอตันนะครับเป็นคำตักเตือนที่ วะจิลัตมินฮันอุกุลูบ ทำให้หัวใจของเรานั้นมีความสะเทือนใจนะครับวะซะรอฟัตมินฮุนอุยูน และทำให้น้ำตาของเรานั้นได้พรากออกมา ฟะกุนนายารอซูลุลลอฮ์กะอันนะฮาเมาอิซอตุนมุวัดดิอินฟะเอาซีนี นะครับ เราได้กล่าวว่าโอ้รอซูลเอ๋ยการตักเตือนครั้งนี้เปรียบเสมือน ประดุจดังการตักเตือนที่ครั้งสุดท้ายของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม จงสั่งเสียกับพวกเราเถิด นะ ฟะกอละอูซีกุมบิตักวัลลอฮ์ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า ฉันได้ตักเตือนให้พวกท่านทั้งหลายได้ยำเกรงต่ออัลลอฮ์และปฏิบัติในสิ่งที่อัลลอฮ์ใช้และหักห้ามในสิ่งที่อัลลอฮ์ ห้าม นะครับวัสซัมอะวัตตออะห์ เมื่อได้ยินได้ฟังแล้วให้เราปฏิบัติตามนะครับวะอินตะอัมมะรออะลัยกุมอับดุนถึงแม้ว่าจะเป็น ถึงแม้ว่าผู้นำของเราจะเป็นบ่าวเป็นทาสสักทีก็ตามเป็นเด็กสักทีก็ตาม นะครับใครที่ มีผู้นำนะครับขอให้เรานั้นปฏิบัติตามนะครับในสิ่งที่เป็นมะรูฟสิ่งที่ดีๆนะครับแต่ถ้าหากว่าผู้นำสั่งใช้ในสิ่งที่ไม่ดีนะครับไปกินในสิ่งที่ฮารอมไปกินเหล้าเมายาไปทิ้งละหมาดหรือไปถอดฮิญาบอันนี้ไม่วาญิบที่จะต้องปฏิบัติตามนะครับนะฮารอมเพราะลาตออะตันมัคลูกลิมะซียะตินคอลิกอย่าได้ปฏิบัติตามมักลูกนะครับ นะในการฝ่าฝืนต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานบีได้ตักเตือนต่อว่าฟะอินนะฮูมัยยะอิชมินกุม ใครก็ตามที่จะมีชีวิต หลังจากนี้นั้นฟาซายะรออิคติลาฟันกะซีรอเขาจะได้เห็นถึงการขัดแย้งการแตกแยกมากมายนะครับนะโดยเฉพาะความขัดแย้งในทางศาสนา นะครับออกเป็นเสี่ยงๆนะครับ73จำพวกหรือมีการขัดแย้งในเรื่องของการ โจมตีเรื่องดุนยาเรื่องตำแหน่งเรื่องเงินทองนะครับแย่งชิงกันนะครับก็มนุษย์ก็สามารถที่จะมีการแตกแยกได้ นะครับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าถ้ามีการแตกแยกฟาซายารออิคติลาฟันกะซีรอมันจะเกิดการขัดแย้งที่มากมาย ฟะอะลัยกุมบิซุนนะตีฉะนั้นนบีตักเตือนว่า ในท่ามกลางความแตกแยกในเรื่องศาสนาให้เรานั้นยึด สุนนะห์ของฉัน วะซุนนะติคอลาฟะติรอชิดีนอัลมะฮดียินและสุนนะห์ของบรรดาคอลิฟะห์ทั้งสี่ นะครับก็คือท่านอบูบักรท่านอุมัรท่านอุสมานและก็ท่านอาลี นะครับนะยึดให้แน่นฟะอัดดูอะลัยฮาบินนาวาจิสอัดดูอะลัยฮาบินนาวาจิสจัดด้วยฟันกรามนะครับให้กัดด้วยฟันกราม นะท่านนบีพูดถึงนัยยะว่าให้กัดให้แน่นนะครับอย่าปล่อย นะครับนะถ้ากัดด้วยฟันหน้าเนี่ยอาจจะหลุดแต่ถ้ากัดด้วยฟันกรามเนี่ยแน่นนะครับท่ามกลางสังคมที่ฉ้อฉลต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับ และนบีได้กล่าวต่ออีกนะครับก่อนที่ท่านจะเสียชีวิตว่า วะอียากุม วัลมุฮดะซาตินอุมูร นะครับจงห่างไกลนะกับการ นะครับ อุตริกรรมเรื่องของศาสนานะครับคำว่าอุตริกรรมตรงนี้ก็คือสิ่งที่ เป็นศาสนา นะพาดพิงไปยังศาสนาแสวงหาผลบุญแต่ไม่ปรากฏ การกระทำของท่านนบีและบรรดาซอฮาบะห์บรรดาชนชาวซะลัฟุสซอเลห์นะเขาเรียกว่าอันมุฮดะซาตินอุมูร นะครับสิ่งเหล่านี้นั้นเป็นสิ่งที่อิสลามไม่อนุญาตเพราะนบีบอกว่าฟะอินนะกุลลบิดอะติดอลาละเพราะทุกบิดอะห์นั้นถือว่าเป็นดอลาละ นะครับทำให้หลงทาง ฉะนั้นเราไม่อย่าได้ไปแสวงหาผลบุญจากสิ่งที่ไม่มีปรากฏใน สมัยของท่านนบีนะครับ ดังนั้นให้เราแสวงหาความชัดเจน นะอิบาดัตที่ชัดเจนนะครับและได้ผลบุญชัวร์นะครับนั่นคือเป็นสิ่งที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้เตือนไว้ให้กับเรานะครับหะดีษนี้บันทึกโดยอิหม่ามอบูดาวูดนะครับซึ่งเป็นหะดีษที่ซอฮีฮ์ นะครับดังนั้นอยากจะฝากกับพี่น้องนะครับว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมให้เตือนเรานั้นได้ปฏิบัติตามผู้นำของเรานะครับลูกก็ต้องตามพ่อแม่นะครับเราในฐานะที่เป็นลูกบ้านก็ต้องตามโต๊ะอิหมัมนะครับตราบใดว่าสิ่งเหล่านั้นนะไม่ได้ฝ่าฝืนต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ขอฝากกับพวกเราเพียงเท่านี้นะครับบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์